สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันนะครับเช่นเคยกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP เนาะก็มีพี่ๆหลายท่านนะครับเนาะที่นะครับขอกันมานะครับขอกันมาเพราะว่าผมหยุดไปประมาณน่าจะ 3 วันประมาณ 3 วันที่ผมไม่ได้ลงในช่องทาง YouTube เนาะก็คือ ก็มีหลายอย่างนะครับพี่ๆเนาะมีหลายอย่างก็เป็นแนวทางไม่เข้าด้วยในช่วงนั้นแนวทางน่าจะหลุดประมาณ 3-4 วัน นะครับแล้วก็มีพี่ๆสมาชิกเนาะมาคอมเมนต์นะครับก็คือคอมเมนต์ติชมมาแหละนะครับประมาณนี้นะครับเราก็เลยแอดก็เลยไม่ได้ลงให้นะครับก็เลยหยุดพัก 3 วันนะครับพี่ๆก็เมื่อวานนี้ก็ลงเนาะเมื่อวานนี้ลงก็ถือว่ามาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับแนวทางนะครับลาวสตาร์นะครับพี่ๆเมื่อวานเนาะให้1กับ5นะครับผลที่ออก2 2 3กับ2 2 5นะครับมาเด่นรองเนาะ1ไม่มาใครเอา5ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่5 2 2 5เน้นๆนะครับ ยังดีที่มาเด่นรองนะครับตัวเน้นตัวเจาะ ลาวสตาร์ VIP ให้2กับ6นะครับผลที่ออก2 9 6กับ05นะครับพี่ๆเนาะอันนี้ก็2ไม่มาใครเอา6ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่96นะครับผม นะครับส่วนท่านใดที่ยัง จำสูตรที่ผมแนะนำให้เนาะว่าท่านใดชื่นชอบในรอบลาวสตาร์ VIP เนาะสายวิ่งสายรูดนะครับให้ดูผล นะครับให้ดูผลลาวสตาร์2ตัวบนล่างนะครับแล้วเลือก ตัวที่ชอบเนาะไปวิ่งรูดในรอบนี้นะครับอันนี้ก็5มานะครับ มา1ตัวเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ส่วนแนวทางนะครับของวันจันทร์ที่15นะครับ วันจันทร์ที่15กันยายน2568นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับพี่ๆ ผมให้ไปที่เลข2กับเลข8นะครับลาวสตาร์เนาะรูดที่8นะครับ83 83 85 89นะครับ89ก็จะเป็นที่20 25 28นะครับ3ตัว283นะครับผม แนวทางนะครับแอดก็ทำตามสูตรคำนวณนะครับพี่ๆแล้วก็ นำตัวเลขมาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยติดตามนะครับพี่ๆเนาะไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านนะครับผม ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับให้ไปที่เลข5กับเลข1สายรูดนะครับให้ไปที่เลข1 10 16 19 51 56 59 3ตัวนะครับ519นะครับผม นะครับ แนวทางนะครับก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันที่ 15 นะครับกันยายน 2568 ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ